เอาละครับตามมาที่ EP2 นะครับ สำหรับ pressure ที่ทำการวัดสัญญาณปั๊มไปหลอดเกียร์ปั๊มที่ว่าไม่ได้ตอนร้อนนี่ครับ <laughs> ก็ไอ้ทำ เดิมๆนี่แหละครับ ถอดวาล์วตัวนี้นะครับถอดแกนนี้ออกแล้วก็ถอดวาล์วมาเปลี่ยน O-ring กันแล้วละครับ1 2 3 4เหมือนคันก่อนๆนะครับ ถอดเสร็จก็ทำการวัด pressure ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ตั้งตรงนี้ ก็โอเคตัดที่เอาไว้ที่550นะครับก็ถือว่าโอเคแล้ว สำหรับระบบตรงนี้ ที่ว่าระบบ ไฟ กดตัวไม่ขึ้นเลี้ยวไม่ค่อยดีนี่ช้า ก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็ทำการ ต่อสายไหลกลับ ที่เดิมเหมือนเดิมเรานี่แหละครับ <laughs> วันนี้ก็ยังไม่ได้ต่อนะครับก็ต่อนี่แหละครับเห็นไหมฮะเดิมๆมีอยู่2ทางมาตรงนี้ ก็เอาตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมา สายนะครับอัดสายมาเส้นหนึ่งนี่ฮะ นั่นนะครับ ก็เข้าที่เดิมนะครับ ตำแหน่งที่ไม่มีฝาครอบสปูลวาล์วนั่นแหละครับ ครับ จากนั้นก็ทำการวัด pressure ของระบบ สัญญาณไฮดรอลิก เกียร์ปั๊มปรับแต่งขึ้นลงได้ตามสเปคแล้วล่ะครับ ระบบการยกการกดตัว ความคล่องตัวก็กลับมานะครับ กลับมาแล้วถือว่า pressure ก็โอเคได้นะครับ ที่วัด main ตรงนี้นะครับ 4,500 psi แล้วก็ตรงเส้นหนึ่งก็อีกตรงโน้นนะครับ ได้เท่ากัน ตำแหน่ง main ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ main ของใครของมันนะครับ ไอหัวโน้นก็มีอยู่โน่นหัวนี้ก็มีอยู่นี่ ครับ เข้าใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ พอดีให้ บางท่านที่ถามกันมาเรื่องการปรับแต่งนะครับ ที่คุยกันบ่อยๆนี่นะครับ นี่ครับตัวลูกในนี่ฮะ ที่ใต้ ท่อไอเสียที่ว่ากัน เราก็ปรับแต่งฝั่งนี้นะครับฝั่งตรงข้าม นะครับที่เป็นก้อนลูกนั้นนะครับ ตัวนี้ถ้าขันเข้า รถเราก็จะแรงขึ้นนะครับของตัวนี้ แรงขึ้นแต่ว่าก็สามารถติดโหลดได้นะครับก็ต้องส่วนมากก็จะคลายออกสุด นะครับคลายออกสุด ฝั่งขวานี่ครับสังเกตว่าจะคลายออกสุดทุกตัวนะครับ1 2นอกใน นะครับ ตามภาพนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นตัวตั้งนะครับ นี่ครับตัวล่างสุด แนะนำกันอีกทีหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ อันนี้ลูกในครับอันนี้ลูกนอก คลายสกรูเบอร์13ออก ขันเข้ารถเบานะครับตำแหน่งนี้ต้องคลายออก คลายออกแล้วก็หลังจากที่เราได้ ความเร็วเราก็ต้องเดินตรงดูนะครับเดินคู่ดู ว่ารถเดินตรงหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงเราก็มาปรับทีละข้างนะครับอาจจะปรับข้างที่ช้า ให้เท่ากับด้านที่ไว นะครับด้านใดด้านหนึ่งสำหรับการปรับแต่ง แต่ก็จะดูที่เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์มันโหลดเกินไปหรือเปล่า สำหรับคันนี้ก็ถือว่า pressure ได้ทั้ง3จุดแล้วล่ะครับ เกียร์ปั๊ม main ทั้ง2ลูก ตอนนี้ก็แก้ปัญหา ของระบบ solenoid ต่อกลับเข้าถังให้เรียบร้อย ก็เหลือปัญหาที่3ตามที่เจ้าของรถได้แจ้งมานะครับ ก็คือว่า กระบอกนี้แหละครับกระบอกบน ยืดเองครับ ยืดเองคือว่าแขนเข้ายิ่งร้อนก็ยิ่งเข้าเอง เบื้องต้นก็ทำการไล่แล้วครับไล่เหมือนคันก่อนๆไล่เหมือนคันก่อนๆนะครับ ตำแหน่งของแขนก็คือนี่ครับ คู่นี้ อันนี้เป็นตำแหน่งของแพ control ก็ทำการถอด spool valve นี่นะครับถอดฝาตรงนี้ ฝาครอบ spool valve ออก แล้วก็ดึง spool valve ออกมาดู ทั้งสองลูกนะครับก็จะเห็นว่า อันนี้แผง control ลูกนี้ก็จะต่อคร่อม เห็นไหมครับ ต่อคร่อม แผลูกนี้ก็จะเป็นลูกนี้เนื่องจากแขนนี่ใช้2ตัวนะครับ ใช้กำลังมาจากปั๊มทั้งสองลูกใช้แผง control 2ตัว เขาก็จะต่อคร่อมกันให้เห็นนี่แหละครับ นี่ฮะทั้งสองเส้น ก็ถอดดูแล้วครับ ถอดดู spool valve ทั้งสองอันไม่ติด แล้วก็ไส้ spool valve ก็โอเค ไม่มีปัญหานะครับสะอาดดี หลังจากทดสอบก็ทำการไล่ดูนะครับว่าอาการ ที่เข้าเองเนี่ยเป็นลักษณะของว่า สพูลวาล์วมีการเปิดนะครับ เปิดน้ำมันไว้ตลอด พอขยับแขนเข้านี่ปล่อย control มือเนี่ย ลักษณะอาการว่ามีน้ำมัน ยังออกมาอยู่นะครับไม่อยู่ตำแหน่งว่าง ก็คาดเดาได้ว่าสพูลวาล์วนี้ต้องเลื่อนไม่สุด ก็ทำการค้นหานะครับว่ามันเป็นที่แบงค์ไหน control ไหน ก็โดยการถอด สายสัญญาณ นี่ครับสายสัญญาณจาก control มือเราเนี่ยฮะในเก๋งทำการวัดนะครับ วัดดูก็ปิดเปิดปกติครับสัญญาณมือ ทั้ง4เส้นนี่ครับ วิธีวัดก็คือว่าเอาปลายสายต่อเข้ากับเกจวัดแล้วก็โยก เข็มขึ้นแล้วก็ปล่อยเข็มขึ้นแล้วก็ปล่อยนะครับ ทุกเส้นลงมาตำแหน่งที่ศูนย์หมดนะครับ แต่สังเกตว่าเวลาเราตัดระบบ ของสัญญาณตัวล่างนี่ฮะ มาให้ตัวล่างทำงานเนี่ยโอ้โหเข้าเองไวจัดเลยครับ แต่พอเราตัดตัวบนเนี่ยกลับไม่เข้านะฮะ <laughs> ก็สรุปว่าสัญญาณของสพูลวาล์วตัวล่างปกติมีปัญหาที่ตัวบน นี่ครับ พอดีพิสิทธิ์ก็เลย มีความเป็นไปได้สองอย่างก็คือสพูลวาล์วติด รั่วภายในแล้วก็คืนไม่สุดก็อาจจะเป็นที่สปริง ก็เลยถอดฝาตรงนี้นะครับฝาตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ ยันกลับฝั่งนี้นะครับ แขนเข้าน้ำมันจะมาเส้นเล็ก ตรงนี้ดันสพูลวาล์วเลื่อนมา ฝั่งนี้ฮะ ก็เลยถอดตัวสปริงก็พอดีเลยครับ ก็เจอสปริงหักพอดี ครับผม เจอไอ้ตัวต้นตอพอดีละ หากันท่านาน นานพอสมควร ก็มาเจอนี่แหละครับสปริงหักพอดี หล่นเถอะละ ช่างก็มือไม้อ่อนแล้วครับค่ำลงละวันนี้ <laughs> นี่ครับ โอ้หักครับ ก็ถึงว่าทำไมมันคืนไม่สุดสปริงหักแล้วก็ทำให้สพูลวาล์วเลื่อนไม่อยู่ตำแหน่งว่าง ก็มีน้ำมันมาสายโน้นนะครับสายตูดกระบอกสังเกต จะร้อนแล้วครับคำดูโอ้โหร้อนผิดปกติ แล้วก็ถามคนขับก็บอกโอ้โหรถร้อนมากก็เจอสาเหตุแล้วล่ะครับ สปริงตัวนี้หักทำให้สพูลวาล์วปิดไม่สนิทเดี๋ยวก็จะ ก็ไปซื้อใหม่ มาใส่อย่างอื่นก็โอเคแล้วครับ ก็เดี๋ยวได้สพูลวาล์วแต่รถก็ค่อนข้างจะความเร็ว ของระบบไฮดรอลิกนี่โอเคแล้วนะครับเพราะว่าลูกพี่ทั้ง โน้นครับลูกพี่ใหญ่ช่างใหญ่ทาง อุบลราชธานีนะครับ เครือข่าย <laughs> ซ่อมปั๊มลูกใหญ่มาให้เรียบร้อยนะครับ ปั๊มซ่อมมาแล้ว อันนี้ก็เหลือปรับแต่งค้นหาสาเหตุนะฮะ โอเค ถือว่าเจอแล้วล่ะครับ สรุปกันของคันนี้ก็คือ1ระบบสายสัญญาณ ในฐานโซเลนอยด์นี่รั่วที่ วาล์วโอริง4ตัวนะครับ4 2 8แล้วก็ไม่ได้ต่อกับถัง ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็สปริง หัก ทำให้สพูลวาล์วที่ควบคุม กระบอกบนนะครับ เลื่อนไม่สุดกระบอกทำงานเองได้ทำให้เกิดความร้อน โอเค ถือว่า ชี้เป้าเสร็จสมบูรณ์ คลิปก็ยาวไปหน่อยหนึ่ง <laughs> ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ มิตรรัก ค่ายสอสังหารที่ติดตาม ทีมงานกันมาตลอด ขอบคุณท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดติดตาม ทีมงานด้วยนะครับ ใครมีปัญหาอะไรสงสัยก็ ทักไลน์มาได้ครับ 0929941306 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ